สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวการใช้งานจริงและข้อมูลที่คนรักบิ๊กไบค์ไม่ควรพลาด วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสุดฮอตจากค่าย GPX ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ รถสปอร์ต fairing ที่มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยว สปอร์ตดุดัน และเทคโนโลยีการขับขี่ที่ตอบโจทย์วัยรุ่นสายซิ่งได้อย่างลงตัว GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองคนที่อยากได้รถสปอร์ตในงบประมาณที่จับต้องได้ แต่ยังคงได้feeling แบบสปอร์ตไบค์แท้ๆ ตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ถึงเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว มาพร้อม fairing เต็มคันที่ดีไซน์ให้ดูคล้ายรถแข่งในสนามจริง ไฟหน้าคู่เลดดีไซน์คมชัดให้ลุคที่โหดและทันสมัยระบบไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบเลดทั้งหมดเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องยนต์ของ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ใช้ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบเจ็ดจุดสอง นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถึงแม้ว่าตัวเลขแรงม้าอาจจะไม่ได้แรงสุดในคลาส แต่การ setup ของเครื่องยนต์ทำให้ขับขี่สนุก ตอบสนองได้ไวเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดใหญ่ให้ความมั่นคงและความสวยงามส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ monoshock จากแบรนด์ วาย เอส เอส ที่สามารถปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดี เบรกหน้ามาพร้อมดิสเบรกเดี่ยวแบบ Radial Mount คาลิเปอร์สอง pot ด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวเช่นกัน ให้ประสิทธิภาพการหยุดรถที่มั่นใจ แม้ในความเร็วสูงด้านมิติตัวรถ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ มีขนาดที่เหมาะสมกับผู้ขับขี่ชาวเอเชีย ไม่สูงหรือใหญ่จนเกินไปน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมทำให้ควบคุมได้ง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากได้รถสปอร์ตคันแรก รวมถึงผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่สไตล์ racing แต่ไม่อยากแบกรับน้ำหนักหรือแรงม้าที่มากเกินไป หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางเกียร์และไฟแจ้งเตือนต่างๆ ดีไซน์ทันสมัยอ่านง่าย แม้ในตอนกลางคืนอีกหนึ่งจุดเด่นของ GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ คือท่านั่งในการขับขี่ที่ออกแบบมาให้มีความสปอร์ตแต่ไม่เมื่อยจนเกินไป ตำแหน่งแฮนด์และเบาะนั่งวางได้อย่างลงตัวทำให้ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการขับขี่ในระยะทางไกลๆด้านราคาของ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะวางจำหน่ายในประเทศไทยที่ราคาเพียงประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับดีไซน์สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าอย่างมากในตลาดรถสปอร์ต สองร้อย ซีซี ตอนนี้มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นแดงดำน้ำเงินหรือขาวทำให้ตอบโจทย์สไตล์ของผู้ขับขี่แต่ละคนได้เป็นอย่างดีสำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ต fairing ในงบไม่ถึงแสนบาท GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ เพราะคุณจะได้รถที่หน้าตาหล่อเท่ขี่สนุกขับง่าย และยังได้เทคโนโลยีครบครันทั้งไฟเลดโช้ค upside down เบรกดิสและเรือนไมล์ดิจิทัลครบฟังก์ชัน หากคุณชอบรถที่ดูโดดเด่นบนถนนแต่ไม่อยากจ่ายงบประมาณสูงเกินไป รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยครับ และทั้งหมดนี้คือการรีวิว GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ จากช่อง BIKE BUZZING ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ